เราอยู่ที่สนามแข่งขันการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อในการแข่งขันกีฬา บุคลากรมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 39 นะครับ เจ้าภาพโดย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับก็ โดยใช้พื้นที่ของ โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอยู่ที่ถนนชยางกูลนะฮะ ฝั่ง ตรงข้าม ก็เป็น โลตัสอุบลราชธานีนะครับ คู่ต่อไปจะเป็นการแข่งขัน เซปักตะกร้อ ทีมอาวุโสนะฮะทีมอาวุโส ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังก็จะเจอกับ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะตรงนี้เป็นทีมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะมาไกลกันเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าเชียงใหม่ มากรุงเทพมา700 โล แล้วก็ กรุงเทพมาอุบลราชธานีอีก800-600 โล <laughs> 1,000 กว่าโลฮะ1,000 กว่าโล <laughs> เชียงใหม่เนี่ย เรียกว่านั่งรถกัน2 วันเลย คือถ้าขับรถแข็งๆก็24 ชั่วโมงอ่ะผมว่าต้องมีไม่ต่ำกว่า24 ชั่วโมงอ่ะ <laughs> เกือบ 2,000 กิโลนะฮะ อันนี้ก็ ทีมสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง กำลัง warm up อยู่ฮะ warm up อยู่ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศการ warm up อยู่นะฮะ นี่ นะฮะ อาวุโสฮะอาวุโส ปีหน้าก็จะเกษียณหรือเกษียณปีนี้
ปีหน้าครับปีหน้า
ปีหน้าเกษียณ
ยา67ครับ
67นะ ขออนุญาตให้สัมภาษณ์นิดนึงฮะ
ครับผม
ฝากถึง
โสพลผลสุการ
ครับผม
เป็นนักกีฬาเซปักตะกร้ออาวุโสของทีมสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ครับครับ
กับผมก็ได้ร่วมกิจกรรมกีฬาบุคลากร
มา
มหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ในนามของสจล.
ปีนี้เป็นปีที่ไหนแล้วครับ30 กว่าปี
ผมจำได้ครั้งหนึ่งพ.ศ. 2532 ผมเข้ามารับราชการใหม่ๆเนี่ย
ครับครับ
ได้ไปร่วมการแข่งขันที่มหาลัยสงขลานครินทร์
โอ้ไปมอ
ปัตตานีวิทยาเขตปัตตานี
วิทยาเขตปัตตานีด้วย
แล้วหลังจากนั้น กับผมก็ได้เล่นมาตลอด และต่อเนื่องกับบุคลากรของสถาบัน ทั้งประเภทเซปักตะกร้อ
ฟุตบอล
และก็ฟุตบอล
ฟุตซอลด้วย
ส่วนหนึ่ง ก็ได้เห็นน้ำใจเพื่อนร่วมงาน
โอ้อันนี้เยี่ยมเลยฮะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ผู้บริหาร และก็หลายๆคนที่มีส่วนร่วมนะ ผมภูมิใจและดีใจที่ได้มีโอกาสมาทำหน้าที่ให้องค์กร
ครับครับครับ
และก็สิ่งต่างๆในนามสจลมา
ครับผม
ด้วยความเต็มใจและปลื้มใจครับขอบพระคุณมาก
ครับครับครับขอบคุณมากครับครับอาจารย์ครับครับสวัสดีครับ
ที่ให้เกียรติสัมภาษณ์ครับ
อันนี้ก็ warm up นะฮะคือผลการแข่งขันอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ เป็นยังไงอีกเรื่องหนึ่ง ผลการแข่งขันอีกเรื่องหนึ่งเราไม่สามารถกำหนดได้นะฮะแต่ว่าความมีน้ำใจเนี่ยเรากำหนดได้นะฮะ อันนี้ CMU นะฮะเชียงใหม่ University มาจาก นู่นเลย เขาเรียกว่าอะไร ตีนดอยสุเทพนู่นนะ เนี่ยแหละ ผมก็เคยไปกีฬาบุคลากรมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย เมื่อก่อน เขาเรียกว่ากีฬาบุคลากรทบวงมหาวิทยาลัยนะที่ม.เชียงใหม่นี่ก็ 3-4 หนแล้ว อุ้ย อันนี้ก็
พอดีแข่ง
อันนี้เดี๋ยวนะ
ข้างในมันใกล้ยังอ่ะ ลุงข้างในใกล้ยัง
เขาแข่งตามเวลา
อันนี้ว่าไงว่าไง
เขาแข่ง11 โมง
11 โมง 11 โมงตามเวลา
ไม่ตาม ก็เห็นในคู่แรกจบคู่สองมาเลยนะ
ก็แล้วแต่ความสมัครใจของ
ก็แล้วแต่ไงแต่ว่าถ้าไม่พร้อมก็ตามเวลา ถ้าเขาพร้อม
ยอมเวลา ก็ สู้ๆครับ
แข่ง 11 โมง 11 โมง
แล้วก็บางสู้ๆอยู่ครับอยู่ครับสู้ครับ
อยู่นะอยู่
อยู่ครับไม่ยังไม่ไปไหนครับสู้ครับ
ยังไม่ไปไหนนะ
ครับนักกีฬาทุกคน100%ครับผม
100% นะ
ครับผม
อันนี้ลงอาวุโสด้วยมั้ยเนี่ย
อันนี้วุโสอยู่นี่นะครับก็
โอ้อาวุโสอยู่นี่
อยู่อีกคนหนึ่ง5 คนครับผม
อ๋อ5 คน อันนี้ก็อาวุโสนะ
อันนี้รุ่นเดี่ยวทั่วไปครับ
อันนี้ทั่วไป
เดี่ยวทั่วไป
อายุยังไม่ถึง
ยังครับยังอายุยังไม่ถึงครับผม
อายุยังไม่ถึง
ก็อีกประมาณกี่ปีนะฮะ
ปีนะครับ
อีกปีหนึ่ง
อีกปีหนึ่ง
ปีหน้าปีหนึ่งขึ้นเล่นได้2รุ่นเลยครับ
อันนี้ยังไม่อาวุโสนะ
อาวุโสกับทีมเดี่ยวทั่วไปครับเล่นได้2รุ่นเลย
โอ้ถ้าปีหนึ่งก็
ก็โอเคปีนี้ส่งทีมชุดครับ แล้วก็ปีหน้าถ้ามีก็จะมีทีมชุดอีก
เพราะว่าเล่นอาวุโสไม่ได้เพราะว่าจะไปเอาเปรียบเขาเรื่องอายุ
ได้ครับผม
เพราะอายุยังไม่ถึง แล้ว คนนี้อายุถึงแล้วฮะ
ครับ เกินแล้ว
อายุถึงแล้ว
เกินแล้ว
เกินแล้ว
อืม
ก็ขอแก้ไขข้อมูลนิดนึงบ้านอยู่อำเภอดำเนินสะดวก
ไปแก้ไป8 รอบแล้วนะ
แค่8 รอบแล้วรอบนี้รอบที่9นะ รอบที่9ไม่เผื่อคนเข้ามาดูคลิปแรกไงเขาจะรู้ว่าเป็นคนอำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี โอเคเลย กำลังฟิตฮะฟิตโอ้ฟิตเลย นั่นฟิตเลย นั่นเห็นไหมล่ะเบอร์8อันนี้ตัวฟาดนะฮะตัวฟาด วันนี้ จะฟาดกี่ลูกฟาด
มาเสิร์ฟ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 
ฮะ เสิร์ฟนะเสิร์ฟเอาตัวเสิร์ฟเหรอไม่ใช่ตัวฟาดเหรอ
ฟาดไม่เป็นขาสั้น
ฟาด ไม่เป็น
ขาไม่ถึง
ขาสั้นขาสั้นไปหน่อยแขนก็สั้นด้วย
เดี๋ยวดูการดอกครับการดอกตะกร้อนี่ของ
นี่เห็นไหมกำลังโชว์กำลังโชว์กำลังโชว์อ่ะฟิตฟิต
ลาดกระบังครับนี่
ฟุตฟิตฟอร์ไฟ กำลังโชว์ จัดหน่อยจัดหน่อย จัดจัดจัดเอา warm up เอา warm up หน่อย
นะ
warm up หน่อยดิ
ยก warm up ก่อน
warm up warm up
เหมือนนะครับ บิดลำตัวนิดนึง
มีตัวนี้อันนี้ตื่นตั้งแต่ตี 4ฮะ
ครับผม
ตื่นตี 4เลย
อ๋อเพิ่งตื่นครับ
ตื่นไปกินกาแฟแล้วก็นอนต่อ อันนี้ตื่นจริงๆนะตื่นจริงตื่นจริง ทีมลาดกระบังนะครับมี ห้าท่านนะฮะมีห้าท่านนะฮะอาวุโส เนี่ยฮะอาวุโส มีห้าท่านเลยทีเดียว อันนี้กำลังดอกตะกร้อโชว์นะฮะดอกโชว์นะฮะ ใช้ได้ทั้งสองเท้าเลยฮะ เท้าขวาเท้าซ้ายเท้าขวาเท้าซ้ายฮะเห็นไหมฮะดูดิดูเขาเลย เนี่ย มาราโดน่ายังต้องอายฮะ นี่เห็นไหมเนี่ย มาราโดน่ายังเตะตะกร้อไม่เป็นเลยนะเห็นไหม นี่ มันก็ต้องเหนื่อยแหละ มันถึงเหนื่อยอยู่แล้วแหละ คนเรามันออกกำลังกายมันต้องเหนื่อยใครบอกออกกำลังกายไม่เหนื่อย นี่นะฮะ ดอกซ้ายดอกขวาเห็นไหมฮะนี่ ดูซะก่อน นี่ ดอกขวา ดอกขวาดอกซ้ายดอกขวาดอกซ้ายดอกซ้ายดอกขวา อันนี้ นี่เห็นไหมฮะเนี่ยโหเนี่ย โปรแกรมเมอร์ระดับประเทศไทยเลยฮะเนี่ยมาเล่นตะกร้อเนี่ย ทุ่มเทนะ อันนี้ก็ จัดไปเลย อันนี้ก็วิศวกรใหญ่นะฮะปีหน้าก็จะเกษียณแล้ว ปีนี้ก็ เป็นปี อีกปีหนึ่งที่ได้มาร่วมกันแข่งขันนะฮะ ปีหน้าก็จะเกษียณแล้ว เกษียณแล้ว ก็จะ มาให้กำลังใจน้องๆอยู่เนาะ
ใครปีหน้ายังเล่นได้
ปีไม่ก็ปีหน้าเกษียณไงก็เล่นก่อนจะเกษียณไง
ครับผม อ้าว
เกษียณกันยายน 2567 นะฮะ ยังฟิตอยู่นะฮะเนี่ยใครจะเชื่อว่าคนอายุ 59 ย่าง 60 จะแข็งแรงขนาดนี้นะฮะ จัดไป จัดไปเลย ช่องเราเองจัดไปเลย นั่นแหละ ทำความดีไม่มีใครว่านะฮะจัดไปเลย นี่ที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีนะ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเลยทีเดียว นี่ จริงๆผมก็จำไม่ได้หรอกผมดูป้ายตรงนี้
โรงเรียนการกีฬา
<laughs> ผมดูป้ายนี้ <laughs> คนเราเมื่อหาตัวช่วยเนาะ
ใช่ใช่
มันหาตัวช่วย โอเค
วอร์มมากหมดแล้ว
ขออนุญาตนิดนึงก็ ผมจะให้ดู บรรยากาศ360องศานะฮะ เห็นไหม นี่ ถ่ายแบบการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเลยทีเดียว หรือว่าซีเกมเอเชียนเกม UBRU อุ
นี่อาวุโสของบอลใช่ไหมครับ
บลราชธานี ราชภัฏ University นี่
อาวุโสยังไม่เจอตัวเลย ครับผม
อันนี้เจ้าภาพอันนี้เจ้าภาพ จับสัมผัสมือสัมผัสมือ
ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรน้องเขาเล่นทั่วไป
เขาเล่นทั่วไปก็จับมือได้ดิ
เราไม่เกี่ยวอาวุโส โดนแดงถอดรองเท้าเลยใช่ไหม
อ๋อเอา The Happiness Game in the อุบลราชธานีราชภัฏ University. How about did you warm up for the sepak takraw now at the 11 o'clock นะฮะ11 โมงนะฮะ อันนี้ก็ ทรงผมนักเรียนชายนะฮะ ตัดผมเกรียน รอบศีรษะหรือรองทรงสูงเบอร์หนึ่งผมด้านหน้ายาวไม่เกิน4 เซนติเมตร ตามนั้นนะฮะนี่ อันนี้ฝ่าย บันทึกภาพการแข่งขัน
ฝ่ายพวกเราเนี่ย
ฝ่ายพวกเรา
ใครพูดไม่ดีมันจะเข้าข้างทันทีเลยนี่ฝ่ายพวกเรา
ฝ่ายพวกเรานะ
กำลังอัพรูปอยู่
กำลังอัพรูปอยู่ใช้ iPhone นะใช้ iPhone
ใช้ iPhone อัพรูปลงในกลุ่ม
ลงในไลน์กลุ่ม
แล้วก็ชาร์จแบตเตรียมถ่ายคู่ต่อไป จะมีแข่ง 11 โมง
ถูกต้องมากเลย
แล้วก็
เยี่ยม
อีกคู่หนึ่งก็จะเป็น 4 โมง 16 นาฬิกา ตอนนี้รายงานตัวแล้ว
4 โมงนี่หมายถึงว่าคู่เดียว ทีมเดียวทีมเดียว
ทีมเดียว แต่คู่เนี่ยจะที่ถึงเนี่ย 5 โมงเช้าเนี่ย
11
เขาเรียกแล้ว เขาเรียกหัวหน้าทีมไปแล้ว
หัวหน้าทีมไปแล้วโอเค
หัวหน้าทีมไปรายงานว่าจะส่ง
ตอนนี้กี่โมงกี่โมง
ตอนนี้ 10:25
10 โมงกว่า 10:25ก็เหลืออีกประมาณ 4-5 นาที
ใช่ตอนนี้ก็มีเวลาซ้อมอีกครึ่งชั่วโมง มีเวลาซ้อม ผมก็อัพรูปลงไปก่อน ถ่ายรูปไว้ ผมเสียดายที่นี่ไม่มีเน็ตให้ฟรีนะ ต้องใช้เน็ต 4G โอ้ตายเลย 4G ของเรา ช้าอย่างกับเต่าบิน
อันนี้ก็ มีนักกีฬามาหมื่นกว่าคนนะ มันก็ต้องแย่งกันใช้แน่
ใช่ใช่
เขามาแบบกระหน่ำกันเลย
แย่งกัน
<laughs> โอเคก็ถือว่ายังพอใช้ได้อยู่เนาะโอเคเลย
ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้อยู่ครับบรรยากาศก็โอเค ครึ้มๆไม่ร้อน นี่ถ้าเกิดฝนไม่ตกนะร้อนมากเลย
ฝนตกมาเมื่อวานเนี้ย โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไป set up กันที่ in the gymnasium to start the game at 11 o'clock. ตอนนี้เรากำลัง เข้าไปที่ยิมเนเซียมของ โรงเรียนกีฬา จังหวัดอุบลราชธานีนะครับโดยที่ นักตะกร้อ ของลาดกระบังนะ คนนี้บ้านอยู่โคราช แต่ว่ามาทำงานที่ ลาดกระบังนะลาดกระบัง บ้านอยู่อำเภอ สูงเนิน สูงเนิน ผ่านสีคิ้วอำเภอสูงเนิน มองเพลินเนิน มันเนินเนื้อนาง รถทัวร์แล่นถึงปลายทาง แม่โสมสะอาง เจ้ากำลังแต่งงาน อันนี้มาจากอำเภอสูงเนินนะฮะสูงเนินโคราชเลยนี่ จัดไป มีอะไรจะพูดถึง แฟนคลับไหม
ก็เดี๋ยวอีกสักพักนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะดูเกมการแข่งขันเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรให้สัมภาษณ์ อีกสักพักหนึ่งก่อน
โอเค ให้ดูบรรยากาศก่อน